พวกเราก็คิดว่าสงครามส่งด่วนไม่มีวันสิ้นสุดนะเพราะช่องทางการให้บริการมันเปลี่ยนแปลงไปมี Product ใหม่ๆมาจากเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วเราแข่งขันกับพฤติกรรมผู้บริโภคความเร็วเนี่ยเป็นแค่หนึ่งปัจจัยเขามั่นใจไหมว่าถ้าเขามาส่งกับเราแล้วของจะไปถึงปลายทางในสภาพเดิมการติดต่อกับเราทำอย่างไรให้ง่ายและเร็วหรือการที่เราจะเข้าถึงลูกค้าในช่องทางที่เหมาะสมกับเขาในสิ่งพวกนี้ที่มีความจำเป็นในปัจจุบันครับบุรุษไปรษณีย์เนี่ยบางทีโตมาพร้อมกับคนในบ้านเลยฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนกระทั่งเป็นคุณลุงคุณป้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มันอาจจะเป็น character ของรัฐวิสาหกิจอย่างหนึ่งซึ่งคนเข้ารัฐวิสาหกิจส่วนใหญ่เข้ามาเพราะต้องการความมั่นคงเขาจะอยู่กับเราไปจนเกษียณ
สวัสดีค่ะ ดร
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับทางดรดนันท์ สุภัทรพันธ์นะคะซึ่งดรก็เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันหลายเรื่องราวเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อยากจะรู้ภาพรวมอย่างนี้ก่อนละกันค่ะ ดรบิ๊กว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจส่งด่วน เราก็จะรู้ว่ามีผู้เล่นเข้ามาเยอะมากเลยนะคะอยากรู้ว่าภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้มันแข่งขันกันดุเดือดแค่ไหนคะ
ครับ ก็รุนแรงครับรุนแรงค่อนข้างที่จะตลาดเลือดนิดหนึ่งหลายคนเราดูละสงครามส่งด่วนนะครับแต่พวกเราก็คิดว่าสงครามส่งด่วนไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเพราะว่ามันจะต้องแข่งขันไปเรื่อยๆกับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนถ้ามองไปย้อนไปประมาณสักสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วพฤติกรรมผู้บริโภคไม่ได้เปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเทคโนโลยีทำให้เป็นส่วนในการที่ไป drive พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงนะเพราะช่องทางการให้บริการมันเปลี่ยนแปลงไปมี Product ใหม่ๆมาจากเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วคนจะยิ่งต้องหมุนเร็วมากขึ้นอีกแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย segment ของลูกค้าก็มีค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
นะครับการแข่งขันของการให้บริการกับลูกค้าแต่ละ segment ก็มีความแตกต่างกันไปกลุ่มลูกค้าที่เป็น อีคอมเมิร์ซ แพลตฟอร์ม
ค่ะ
นะครับพวกออนไลน์ channel ต่างๆกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกันสูงเพราะว่า อีคอมเมิร์ซ แพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีความต้องการอีกแบบหนึ่งในการที่ผู้ให้บริการจะต้องเข้าไปเซิร์ฟเขาให้ได้สมมุติ transaction นั้นเกิดในการซื้อขายแล้วไม่มีเราอยู่ของพวกนี้มันก็ไม่ได้อยู่กับเราละเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแข่งขันอยู่รูปแบบหนึ่งระหว่างประเทศก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งการขนส่งวันนี้มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ของที่เป็นลักษณะเดียวกันละนะครับมันก็มีของที่มีความหลากหลายนะครับจะเป็นผลไม้จะเป็นเวชภัณฑ์แต่ละกลุ่มของลูกค้าก็จะมีความต้องการที่หลากหลายกันไปไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยเราบอกเสมอบอกว่าวันนี้เราแข่งขันกับพฤติกรรมผู้บริโภคการแข่งขันของเราเนี่ยก็คงจะไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะเพราะเราต้องแข่งกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
หลายคนจะโฟกัสธุรกิจส่งด่วนว่าแข่งกันที่ราคาความเร็วแต่มันมีอะไรอย่างอื่นอีกด้วยไหมคะที่ลูกค้าต้องการเนาะ
ครับ โอ้เยอะมากครับ วันนี้หลายคนอาจจะเห็นว่าใน outlet ต่างๆ ของแต่ละคนก็เริ่มจะไม่ไปทำโปรโมชั่นไปลดราคาอะไรกันเยอะละ เริ่มที่จะมีความเบาบางลงในแง่ของการแข่งขันด้านราคา
ค่ะ
นะฮะและจริงๆแล้วความเร็วเนี่ยเป็นแค่หนึ่งปัจจัย ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญอาจจะมากกว่าความเร็ว คือของนี้ต้องไปถึงเขาในเวลาที่เขาต้องการ ความ sensitive ของลูกค้าแต่ละรายก็แตกต่างกัน อันนี้เขาบอกเขาไม่ได้ need พรุ่งนี้เพราะเขาไม่อยู่บ้าน
ค่ะ
นะครับ การที่เราสามารถที่จะนำส่งของไปในเวลาที่เขาต้องการที่เหมาะสม ผมว่าอันนั้นจะสร้างความพึงพอใจสูงสุดในการใช้บริการกับเรา ความต้องการในการส่งของคนเนี่ย ถ้าเป็นคนขายของออนไลน์มันอาจจะเป็นกลางคืน
ค่ะ
เขาทำงานประจำกลางวัน เย็นเขากลับมาไลฟ์ ไลฟ์เสร็จเขาก็แพ็ค แพ็คเสร็จเขาถึงจะส่ง ลูกค้าสั่งแล้วนะครับ แล้วของไม่ได้ถูกส่งออกมา เขาอาจจะเปลี่ยนใจ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับการปรับเวลาในการให้บริการของเรานะครับ เพื่อทำให้รองรับความต้องการที่หลากหลายได้
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ย ช่องทางในการใช้บริการของไปรษณีย์ไทย มันไม่ใช่แค่เป็นเวลาปกติละนะครับ เรา หลาย ๆ ที่นะครับ เราให้บริการได้ถึงสองทุ่ม นะครับ แล้วก็มีบางพื้นที่บาง area ที่มีกลุ่มลูกค้าอีคอมเมิร์ซเยอะ เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มี
เคยเห็นที่เดอะสตรีท
ใช่ครับ ที่หลักสี่ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่หลักสี่เนี่ยอาจจะมีความพิเศษกว่าตรงที่พอเข้ามาส่งที่หลักสี่ปั๊บ ของทั้งหมดจะถูก process ในศูนย์ไปรษณีย์ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นการขนส่งตรงนั้นจะเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการปรับปรุง นะครับ
ค่ะ
แล้วเวลามีปัญหาเราแก้ไขให้เขาได้เร็วแค่ไหน แบรนด์ของเราเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือไหม เขามั่นใจไหมว่าถ้าเขามาส่งกับเรา แล้วของจะไปถึงปลายทางในสภาพเดิม ซึ่งในสภาพเดิมปัญหาน้อยนะครับ สามารถที่จะติดตามของได้ง่าย การติดต่อกับเรา เวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือทำอย่างไรให้ง่ายและเร็ว มันมีหลากหลายช่องทางในการที่จะเข้าถึงเรา นะครับ หรือการที่เราจะเข้าถึงลูกค้าในช่องทางที่เหมาะสมกับเขา หรือช่องทางที่เขาต้องการนะครับ ผมว่าในสิ่งพวกนี้ที่มีความจำเป็นในปัจจุบันครับ
เมื่อก่อนไปรษณีย์ไทยองค์กรอยู่มาร้อยกว่าปีเราอาจจะมีรายได้หลักๆมาจากการขนส่งพัสดุแต่อยากรู้ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะรายได้ของเรานอกเหนือจากการขนส่งพัสดุเรามีรายได้จากธุรกิจอื่นๆ
จริงๆแล้ว
อะไรบ้าง
ธุรกิจหลักของเราก็มีประมาณ สองสาม แท่งนะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของส่งพัสดุนี่แหละ
ค่ะ
ในเรื่องของการส่งเนี่ยเรา complete portfolio แล้วก็ให้ความสำคัญกับของที่ส่งแต่ละอย่าง อย่าง เหมาะสมนะครับของที่มีอยู่ในปัจจุบันมันก็มีหลากหลายมากๆส่งแห้งธรรมดาอีคอมเมิร์ซหรือส่งเย็นของที่เป็นของสดเราก็ส่งผลไม้เปลือกบางเปลือกหนานะครับสิ่งมีชีวิตหรือว่าของใหญ่ภายใต้ อี เอ็ม เอส Jumbo เราก็ทำยาเวชภัณฑ์นะครับและยาเวชภัณฑ์ก็ไม่ใช่ของคนอย่างเดียวด้วยไปถึงสัตว์ด้วยนะครับอีก portfolio หนึ่งก็เป็นเรื่องของไปรษณีย์ภัณฑ์ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบริการเชิงสังคมเป็นพวกจดหมายพวกพัสดุภัณฑ์ต่างๆถามว่าเชิงสังคมแปลว่าอะไรก็คือบริการนี้เนี่ยคนไทยทุกคนในประเทศต้องเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเราจะต้องสามารถที่จะให้บริการได้ทุกครัวเรือนมันก็มีหลาย area นะครับที่ถ้าเกิดเอกชนจะต้องส่งมันอาจจะไม่คุ้ม
อย่างเช่นบนดอยบนเขา
อ่าใช่ฮะที่ต้องนั่งรถไปแบบ สองสาม ชั่วโมงเพื่อจะไปส่งของนิดหน่อยๆผมว่าหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจเกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือสังคมไทยช่วยเหลือคนไทยช่วยเหลือประเทศอะไรที่เอกชนไม่อยากลงนั่นคือหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจหรือหน้าที่ของรัฐนะครับที่จะต้องเป็นคนวางตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีบ้านไหนที่ไปรษณีย์ไทยไม่เข้าถึงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำให้คนไทยทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนสามารถเข้าถึงบริการของเราได้เพราะว่าราคาถูกควบคุมจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นในเชิงของบริการเชิงสังคม นะครับอีก portfolio หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของบริการระหว่างประเทศซึ่งปัจจุบันเราเชื่อมต่อไปมากกว่าสองร้อยสามสิบกว่าจุด ทั่วโลกวันนี้โครงข่ายไปรษณีย์ไม่ใช่แค่ physical แล้วเรามีโครงข่ายที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็คือ Prompt Post ที่เราสร้างโครงข่ายอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาในการที่จะส่งสิ่งพิมพ์ทั้งหลายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปที่ Digital Post Box นะครับรวมถึงการจ่าหน้าที่เป็นรหัสแบบใหม่
ค่ะ
นะครับวันนี้คุณพัฒน์สามารถที่จะใช้บริการชื่อว่า Prompt Post
พร้อมโพส
Prompt Post นะครับมีแอปพลิเคชันสามารถที่จะสร้างจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเอ่อมันก็จะโคลนระบบของ
ค่ะ
physical ทั้งหมดเลย
มันมี feeling ที่ให้ความรู้สึกแตกต่างจากการส่งอีเมลธรรมดายังไงคะดร
โอเคอีเมลธรรมดาเนี่ยอันแรกเลยหน่วยงานธุรกิจต่างๆจะส่งอีเมลหาลูกค้าอีเมลนั้นเนี่ยก็คือลูกค้าเป็นคนบอกว่าอะไรแต่เรา verify ไม่ได้ว่าจริงๆของเขาหรือเปล่าหรือเวลาที่เขาเปลี่ยนอีเมลไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้การช่องทางนั้นยังติดต่อเขาได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เขาอ่านหรือไม่อ่านบางทีเราก็ไม่รู้อันที่สองคือว่าอีเมลธรรมดาเนี่ยสแปมเยอะแยะเลย บางทีมีการส่งมาจากใครก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ไม่เคยไปบอกอีเมลเขาเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะของประสบการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์เหมือนกับส่งจดหมายปกติที่เรารู้ว่าคนส่งคือใคร
ค่ะ
และคนรับคือใครจดหมายธรรมดาถ้าเกิดว่าเป็นจดหมาย physical ที่เราเขียนกันมาที่ไปรษณีย์ไปรษณีย์จะมีการสแตมป์
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะบอกวันเวลาในการส่งซึ่งจริงแล้ววันเวลาในการส่งมีความสำคัญมากมันใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายได้ มี e-signature นะครับเพื่อทำให้จดหมายนี้เอ่อ complete ในแง่ของ security ต่างๆ
ค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งจุดแข็งของไปรษณีย์ที่เรียกว่าเหนือกว่าเจ้าอื่นๆแน่นอน จุดแข็งที่ว่านั้นคืออะไรคะ
โอเค อันนี้ผมถามคุณพัฒว่าถ้าบุรุษไปรษณีย์มาที่บ้าน คุณพัฒกล้าที่จะพูดคุยเปิดประตูให้เขาเข้าบ้านไหม
บุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็กล้าให้สมมุติไม่อยู่บ้านเปิดรั้วเข้ามาได้เลยค่ะก็
อ่า ครับ เพราะว่าจริง
ประมาณนั้น
ๆ แล้วไปรษณีย์ไทยเนี่ยเรามีบางอย่างที่มันมากกว่า ซี อาร์ เอ็ม ทั่วไป นั่นคือความสัมพันธ์
อืม
และความเชื่อใจ
เราจะเห็นบุรุษไปรษณีย์หน้าเดิมที่มาส่งบ้านเราประจำ
ครับ ใช่ บุรุษไปรษณีย์เนี่ยบางทีโตมาพร้อมกับคนในบ้านเลยฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนกระทั่งเป็นคุณลุงคุณป้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มันอาจจะเป็น character ของรัฐวิสาหกิจอย่างหนึ่ง ซึ่งคนเข้ารัฐวิสาหกิจส่วนใหญ่เข้ามาเพราะต้องการความมั่นคง เขาจะอยู่กับเราไปจนเกษียณ
ยาวๆ
ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้น turnover เราค่อนข้างต่ำ พอ turnover ต่ำปั๊บความคุ้นเคยของคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างขึ้นมานะครับกับปลายทาง
ค่ะ จริงๆ ดรพูดประเด็นนี้แล้วอยากรู้นิดนึงค่ะว่าสมมุติบางบ้านบ้านเลขที่ไม่ได้เรียงกันอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไปรษณีย์บุรุษไปรษณีย์เขารู้ได้ยังไง
รู้เพราะเขาอยู่ตรงนั้นมานาน
อยู่ในพื้นที่นั้น
นะฮะ แล้วเขาไม่ได้รู้แค่นั้นด้วยข้อมูลที่ไปรษณีย์มีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าตอนนี้เป็นอะไร รู้ว่าบ้านเนี้ยเลขที่เนี้ยหรือซอยเนี้ยแต่ก่อนชื่อซอยเนี้ยก่อนหน้าจะเป็นอันเนี้ยมันคือซอยอะไร
โอ้
ย้อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้สิ่งพวกนี้ที่เป็นสิ่งที่ ซี อาร์ เอ็ม ธรรมดาไม่ได้มี เพราะ ซี อาร์ เอ็ม ทำให้เรารู้แค่ว่าผู้ใช้บริการคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชาย อายุประมาณเท่าไหร่ มีไลฟ์สไตล์แบบไหน แต่ข้อมูลลูกค้าที่เรากรอกไปเนี่ยวันนี้ เพลินถนนนั้นเปลี่ยนชื่อไปละ ซอยเปลี่ยนไปละ เราได้ไปอัปเดตเขาหรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้อัปเดต เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดการส่งอะไรบางอย่างไปให้ลูกค้าคนนี้ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่า address เนี้ยมันคือตรงไหนแต่ไปรษณีย์รู้
เปลี่ยนไปแล้ว แต่ไปรษณีย์
ไปรษณีย์รู้ แล้วก็ไม่ใช่รู้แค่นี้ด้วยบางทีย้ายบ้านไปแล้วฮะ รู้ด้วยว่าบ้านใหม่อยู่ตรงไหน
โอ้โห
แล้วก็ไปส่งให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็น database ที่ค่อนข้างจะมีคุณค่ามากๆสำหรับประเทศไทย มันสามารถที่จะไปสร้างธุรกิจใหม่ๆ จากการใช้โครงข่ายของไปรษณีย์ให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างบริการใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านจะมีสมุดสะสมสแตมป์
อ่ะโอเค
ค่ะตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการออกสแตมป์ของไปรษณีย์ไทย
แต่ก่อนเนี่ยคุณพัฒอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณพัฒคุ้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะจดหมายสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราได้เราก็จะไปแช่น้ำลอกสแตมป์ออกมา
ออกสแตมป์
เอาสแตมป์ออกไปตากแดด
ค่ะ
นะครับเพื่อให้มันแห้งแล้วก็ไปใส่เก็บสมุดไว้ ซึ่งวันนั้นเองจริงแล้วถามว่า community stamp เนี่ยเออแบบค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะมีที่ไปรษณีย์กลาง มีคนเอาสแตมป์ไปแลกกันไปซื้อสแตมป์เก่าๆนะครับเพราะว่าเรามองว่าสแตมป์เนี่ยมีค่า
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มองสแตมป์เป็นแค่เอ่อเขาเรียกว่าค่าใช้บริการในการส่งจดหมายละ เรามองสแตมป์เป็น investment แต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องบอกว่า alternative investment ในมหาศาลเลยคือทางเลือกในการลงทุนเยอะมาก เพราะฉะนั้น community stamp ที่คนเคยคิดว่าเป็น investment ก็จะ drop ลง นะฮะคราวนี้วันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราก็ไม่ได้คิดว่า stamp เนี่ยจะเป็นตัวกลางแค่ในการเป็นค่าใช้บริการกับไปรษณีย์เท่านั้นนะครับแต่ stamp เป็นจุดที่มีไปรษณีย์ไทยคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ในประเทศไทย การที่ให้คนรุ่นใหม่มาผูกพันกับสแตมป์เพื่อไปถึงไปรษณีย์ไทยให้ได้เนี่ยอันนี้เป็นความท้าทาย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามองสแตมป์เป็นเหมือนกับ Content Delivery Platform
ค่ะ
นะครับคือเป็นสื่อที่จะนำคอนเทนต์ที่อยู่ในความสนใจของคน ไปให้กับคอน sumer ให้กับประชาชน นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งเปิดตัวสแตมป์เบญจภาคีเครื่องรางไป
ค่ะ
นะครับผ่านการปลุกเสกทุกอย่าง
ปลุกเสกด้วย
ใช่ครับ ทุกวัดเลยที่เป็นเจ้าของเครื่องรางชุดนี้ ห้า เบญจภาคีนะครับมีเสือเบี้ยแก้นะครับหนุมาน ตะกรุด แล้วก็ราหู
ค่ะ
นะครับก็จะครบ ห้า เบญจเป็นเบญจภาคีเครื่องรางที่คนไทยให้ความเคารพนับถือ เป็นชุดเบญจภาคีเครื่องรางครับ
ค่ะใครที่สนใจก็สามารถ
ก็สามารถที่จะสั่งจองได้ผ่าน Thailand Postmart
ค่ะ
นะครับเว็บเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชัน Thailand Postmart นะครับหรือไปที่งานกาชาดนะครับในปี สองพันหกสิบแปด นี้นะครับก็สามารถที่จะไปสั่งจองได้เหมือนกันครับ
ตรงนี้คือคาเฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือ Post Cafe ครับที่ สามเจ็ดในครับ
อยากจะรู้แนวคิดนิดนึงค่ะว่าอะไรที่ทำให้ไปรษณีย์ไทยทำ Post Cafe ขึ้นมา
เราอยู่ในเมืองไทยมา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีแล้ว เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่แล้วก็นาน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะรู้จักและเข้าถึงไปรษณีย์ไทยมี awareness มากๆเนี่ยก็คือคนที่อาจจะเป็น generation
สูงหน่อย
สูงๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองว่าคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นคนที่มี customer lifetime value ที่สูงที่สุด เพราะว่าเขาต้องอยู่ในโลกนี้ที่นานที่สุด นะครับทำอย่างไรให้เขาเข้าใกล้แล้วก็เข้าถึงไปรษณีย์ไทยได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนเป็นพื้นที่ที่ที่เรารองรับลูกค้ารายใหญ่ แต่ปัจจุบันลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องเข้ามาที่นี้เพื่อมาใช้บริการละนะครับเราไปบริการถึงที่ เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ก็เลยสามารถเอาไปทำประโยชน์อื่นได้ เราต้องการให้ร้านนี้เนี่ยนะครับมีคอนเซปต์คือ Cups of Connection
ค่ะ
นะฮะก็คือว่าเราเอาคนเข้ามา connect กันนะครับผ่านกาแฟแก้วกาแฟนะครับคือ Cups of Connection ก็เป็นที่ที่นั่งชิลคนเข้ามานั่งชิลติวสอบตอบเมลเสวนาหาไอเดียกัน
อา
นะครับก็จะเป็นการสร้าง
ค่ะ
community ของคนรุ่นใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับแล้วแล้ว Post Cafe เองตอนนี้ก็เป็นช่องทางในการที่จะเอาสินค้านะครับของผู้ประกอบการต่างๆ ที่เป็น โอ ท็อป มาเป็นตัวท็อปให้ประชาชนนะครับให้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น
ค่ะ
ผ่านทาง Post Cafe ครับต้องบอกว่าที่ Post Cafe เนี่ยเรามี อัตลักษณ์ของความที่เป็นไปรษณีย์อยู่ค่อนข้างเยอะ เห็นขอบเก้าอี้ก็จะเป็นขอบเป็นสแตมป์แม้กระทั่งไฟ
ขอบสแตมป์
นะครับที่อยู่ใน Post Cafe ก็มีลักษณะเป็นลายน้ำของของตาประทับของสแตมป์นะครับมือจับทุกอย่างเป็นอัตลักษณ์ของไปรษณีย์นะครับสีแล้วก็มีตู้
ค่ะ กิมมิค
iStamp ที่คนที่มาที่ร้านนี้สามารถที่จะเข้าไปทำสแตมป์แบบถ่ายรูปแล้วก็ออกมาเป็นสแตมป์ส่วนตัว สามารถที่จะไปใช้บริการไปรษณีย์ได้หมดเหมือนกัน
เอาไปใช้จริงได้ด้วย
ไปใช้จริงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมีตู้ไปรษณีย์ที่สามารถจะทำอะไรได้มากกว่าการที่เราเสพจดหมายเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเราต้องการที่จะให้คน generation ใหม่ๆนะครับ Gen Z Gen Alpha เข้าถึงเรา เราเองเนี่ยมีอัตลักษณ์ก็คือมีตู้ไปรษณีย์มีสแตมป์มีบุรุษไปรษณีย์นะครับที่คนอื่นไม่มี เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นตู้ไปรษณีย์อาจจะต้องเปลี่ยนฟอร์ม
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ตู้ที่เป็นเห็นอยู่ทุกวันที่ริมถนน ซึ่งเราก็ได้มีการเอาไปเปิดตัวบ้างแล้วที่ตลาดน้อยนะครับ เรามีแคมเปญที่ไปตู้ไปรษณีย์แล้วก็สามารถที่จะไปเล่นไปเต้นได้มี เอ อาร์ นะครับหรือมีแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่อยู่ในตู้
ค่ะ
เหมือนกับตู้กดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมันก็จะมีการเปลี่ยนไปตามความต้องการและพฤติกรรมของผู้บริโภคครับ
ดังนั้นถ้าจะถามว่าไปรษณีย์ไทยคิดว่าตอนนี้ลูกค้ามองไปรษณีย์ไทย ว่าอยู่ใน position ไหนยังไง คิดว่าตรงกับภาพที่ไปรษณีย์ไทยต้องการไหมคะ
อืม ผมว่ายังต้องไปอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าในวันนี้เนี่ย ความเชื่อมั่นของแบรนด์ไปรษณีย์ไทยขึ้นสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับ ซึ่งเราก็ให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์มา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ การสร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม นะครับ มันคือเสื้อผ้าหน้าผมและพฤติกรรมการกระทำของเรา
ค่ะ
ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแล้วก็ให้ความสำคัญและโฟกัสกับมันมาก
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลออกมาเป็นอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าความเชื่อมั่นของแบรนด์ไปรษณีย์ไทยก็ขึ้นสูงค่อนข้างสูงในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราคิดว่าด้วยความเชื่อมั่นตรงนี้สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับย้อนกลับเข้าไปที่ core business พอเราเชื่อมั่นว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ย สามารถที่จะทำอะไรให้เราได้นะครับ สามารถที่จะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ว่าส่งกับไปรษณีย์ไทยแล้วโอเค หรือใช้บริการอะไรกับไปรษณีย์ไทยแล้วจะได้รับการดูแลที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างมันก็จะโตขึ้นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือก็คือสิ่งที่ เราให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ
ใน เสื้อผ้าหน้าผมพฤติกรรมการกระทำทั้งหมด